สวัสดีครับผมมิสเตอร์พีเคนะครับกับรายการรอบรู้ออนไลน์ by มิสเตอร์ พี เค นะครับครับคลิปนี้นะครับก็มีสิ่งดีๆมาบอกนะครับสำหรับท่านไหนนะครับที่อยากได้สินค้านะครับไปดูแลสุขภาพแบบฟรีๆนะครับเกรดพรีเมียมด้วยนะครับครับวันนี้ผมมีสิ่งดีๆ มานำเสนอนั่นก็คือบันโรเซ่นะครับนอกจากว่าจะมีบันโรเซ่แล้วนะครับก็ยังมีผลิตภัณฑ์อีก แปด แบรนด์นะครับที่สามารถนำออกไปใช้ฟรีนะครับฟรีสามารถได้จากที่ไหนนะครับท่านสามารถไปดาวน์โหลดแอปพลิเคชันที่ชื่อว่า ดรอปริช นะครับผ่านแอปพลิเคชัน Play Store App Store หรือว่า Huawei Gallery นะครับสามารถที่จะดาวน์โหลดออกมาแล้วก็ทำการลงทะเบียนผ่านลิงก์นะครับที่อยู่ใต้คลิปวิดีโอนี้หรือว่าจะคอมเมนต์นะครับผมก็จะทิ้งไว้ในคอมเมนต์ให้นะครับทุกท่านก็สามารถที่จะไปเอาสินค้าออกมาใช้แบบฟรีๆนะครับเกรดพรีเมียมด้วยนะครับบอกได้เลยว่าสินค้าตัวนี้นะครับราคา หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับแต่ว่าทุกท่านจะได้ในรูปแบบซองนะครับซึ่งซองกับราคา หนึ่งพันสองร้อย บาทที่เป็นกระปุกนั้นนะครับมีความจุเท่ากัน สิบห้า ซอฟเจลนะครับแล้วก็นะครับบอกได้เลยว่าผลิตภัณฑ์นี้บอกได้เลยว่าตอบโจทย์มากนะครับเพราะว่าผมใช้มาประมาณหนึ่งอาทิตย์นะครับน่าจะเหลืออยู่ประมาณ สี่ถึงห้า ซอฟเจลนะครับที่อยู่ในตรงนี้นะครับทั้งหมดมันมีอยู่ สิบห้า ซอฟเจลนะครับทานไปหนึ่งอาทิตย์ทุกท่านดูนะ ผลที่ผมได้นะครับผมเป็นผู้ชายคนหนึ่งนะครับที่ดูแลสุขภาพแล้วก็ ไม่ใช่ว่าจะทานแค่อย่างนี้อย่างเดียวนะครับก็จะมีในเรื่องของการออกกำลังกายด้วยนะครับการรับประทานอาหารที่มีประโยชน์นะครับและก็หมั่นดูแลสุขภาพนะครับ อยู่ประจำนะครับแล้วก็ควบคู่กับทานบัลโลเซ่หรือว่าเขาเรียกว่าคอลลาเจนบำรุงผิวนะครับ หนึ่งคือนะครับความกระจ่างใสนะครับความเรียบเนียนของผิวแล้วก็ลดรอยจุดด่างดำฝ้ากระบนใบหน้านะครับให้สว่างใสนะครับเหมือนเด็กอายุสิบแปดว้าวนะครับสำหรับท่านไหนที่สนใจอยากจะได้นะครับก็อย่าลืมไปดาวน์โหลดกันนะครับเพราะว่าตอนนี้นะครับเขาจัดแคมเปญนะครับแจกให้ทุกท่านฟรีนะครับเพราะว่าเขาเพิ่งเปิดบริษัทใหม่เขาก็เลยอยากจะให้ทุกๆท่านนะครับที่อยู่ในประเทศหรือว่าในโลกนี้นะครับรู้จักเขานะครับก็เลยเอาพวกนี้ออกมาแจกให้ฟรีนะครับเพียงแค่หนึ่งชิ้นเท่านั้นเองนะครับไม่สามารถเอาสองเอาสามได้นะครับก็เข้าไปโหลดกันแล้วกันนะครับนอกจากนี้ก็ยังมีอีกแปดแบรนด์ที่สามารถเอาออกมาใช้นะครับ ก็มีผลิตภัณฑ์อะไรบ้างทุกท่านเข้าไปดูเองแล้วกันนะครับเพราะว่าผมก็ไม่สามารถที่จะอธิบายหมดในคลิปนี้นะครับก็สำหรับท่านไหนที่สนใจนะครับก็อย่าเพิ่งเชื่อผมนะครับจนกว่าทุกท่านจะได้ลองนะครับ ทุกท่านลองแล้วจะได้รู้ว่าอะไรดีหรือไม่ดีนะครับทุกท่านรู้ตัวเองดีนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ